เวททอง มาหาพี่เถอะไอ้น้องใจแลกใจ
Now let's try this one more time.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นักรารายนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Skylanders Ring of Hero นะ ซึ่งนะครับวันนี้จะเห็นได้เลยว่าผมได้เปลี่ยนนะครับผม line up เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้รับล็อบบี้เราสามารถจะจัดได้นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมมีตัว tier ที่ผมใช้ตัวละครที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายจะมานำเสนอนะครับตอนนี้ผมผ่านด่านผจญภัยมาจะสุดแล้วเดี๋ยวพอจบตรงนี้นะครับก็นี่เหลือบอสอีกหนึ่งตัวและพอจบด่านนี้นะครับแบบง่ายผมจะเคลียร์หมดแล้วนะครับเราจะได้อีก500เพชรมาสุ่มกาชาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับตัวละครตัวเด็ดๆของผมเลยเดี๋ยวก่อนเราจะไปเปิดกาชานะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดทั้งหมดนะครับเมื่อรอบที่แล้วผมไม่รู้เว้ยซึ่งกาชามันมีแบบแสงมืดด้วยนะครับผมนี่เลยครับการ summon แบบแสงมืดนะครับผมโอ้โห แล้วก็ ตัวนี้นะครับอีก30ครั้งก็จะการันตีช็อปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มหาตัวละครหลักนะครับซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายเลยแล้วกันนะครับตัวละครที่น่าสนใจในรายชื่อกล่องนี้นะครับทั้งหมดที่มีอยู่ตัวที่ผมชอบนะอันดับแรกคือ Spitfire นะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยความสามารถของเขาเนี่ย passive คือความแม่นยำให้กับคนในทีมแล้วก็มี skill ระเบิดติดตัวนะครับผมทำให้ตัวละครของเขาเนี่ยสามารถที่จะรีด damage ออกมาได้เยอะนะครับเป็นตัวโจมตีเป้าเดียวติดระเบิดที่น่าสนใจมากๆนะครับตัวที่2นะครับอยู่ใน tier ที่ผมอยากได้ที่สุดแล้วถ้าตัวนี้ออกมาเมื่อไหร่ผมเอาแน่นอน นะครับผมนี่ครับผมเป็นตัวละครธาตุเวทนะครับผมเป็นตัวธนูต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้นะครับหากศัตรูติดเอฟเฟกต์อันนี้คือ skill ผู้นำก่อนนะหากศัตรูติดเอฟเฟกต์นะครับร่างแหลกหรือน็อกนะครับหรือล้มนั่นแหละจะทำให้รีเลือดนะครับฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเองแล้วก็พรรคพวกในทีมนะครับผมซึ่ง skill นะครับสามารถลด cost การใช้ skill ได้นะครับเมื่อจบ turn เหลือ cost ไว้3นะครับดู skill นี้นะครับคุณสามารถรีด damage ออกมาได้สูงสุดจ่ายแค่1ก็จริงแต่นะครับถ้า mana เราเนี่ยยังเหลือเท่าไหร่เหมือน mana เราเหลือ10เนี่ยจะเพิ่มเม็ดละ10 damage ครับผมคือแม่งสามารถแรงได้ยัน238 damage เลยนี่ยังไม่รวม up skill ในตัวอีกนะ แล้วก็ทำ damage แบบหมู่ได้ด้วยนะครับผม คือตัวเนี้ยตัว the best of the best ของผมเลยที่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะหนักไปทางสองตัวนี้นะครับที่ผมโฟกัสอยากจะได้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเวทก่อกวนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ debuff นะครับใช้ debuff ลดพลังป้องกันนะครับใช้ debuff ลดพลังโจมตีของคู่ต่อสู้นะครับหรือจะเป็นการอัพโล่ให้ตัวเองนะครับเพิ่มความแม่นยำนะครับเพิ่ม max เลือดนะครับก็ดีนะครับตัวนี้ก็ดีแต่ผมว่าผมจะเปิดเพื่อที่จะหา Buckshot อย่างเดียวเลยยังไงผมก็จะเอา Buckshot ให้ได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งนะครับยังมี tier A อีก2ตัวที่น่าสนใจนะครับผมอันดับแรกคือนี่เลยครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับพรรคพวกในทีม 15% ครับผมน่าสนใจไหมเป็นตัว buff ที่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสเพิ่ม critical อีก 10% นะครับ skill โจมตีก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมติดน็อกด้วยติดเลือดออกด้วยอีกหนึ่งตัวเลือกครับผมแล้วก็มาเป็นเอมเบอร์ครับผมเอมเบอร์นี่เพิ่ม Attack 10% นะครับผมแล้วก็เพิ่มอัตรา critical เช่นกันนะครับเอมเบอร์นี่ก็จะหนักไปทางระเบิดและพลังโจมตีน็อกนะครับตัวนี้ก็จะดีเหมือนกันอยู่ใน tier A ด้วยกันแต่ผมเนี่ย โฟกัสเจ้า Buckshot ไว้อย่างหนักๆเลยครับว่าจะได้ตัวละครตัวนี้โอเคเดี๋ยวก่อนเราจะไปเปิดนะครับดู line up ของทีมผมสักนิดหนึ่งว่าผมปั้นอะไรมาแล้วบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับคือ Whirlwind นะครับปั้นเต็มเลยเห็นไหมครับอันนี้เนี่ยจะแสดงถึงขั้นของตัวละครครับ ตัวละครเนี่ยสามารถที่จะถ้าอันอย่างนี้นะเราสามารถที่จะ up skill ได้แค่เต็มสุด2ขั้นเห็นไหมไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเราต้อง up ขีดจำกัดก่อนแล้ว mana ในการใช้ก็จะลดลงเวลา cooldown ก็จะลดลง mana ในการใช้ก็จะลดลงก็คือยิวฟรีเลยครับในอนาคตคุณฟื้นฟูเลือดฟรีฟื้นฟูแรงขึ้นอีก 10% แล้วเวลาในการ cooldown ไม่มีนะครับทุก turn มึง heal auto ตลอดเลยนะครับผมเนี่ยก็คือความเก่งกาจนะครับที่ผมเลือกที่จะปั้นนะครับผมอีกตัวละครหนึ่งนี่ก็คือ Whirlwind นะครับมันมีท่าเด้งครับเมื่อมึงโจมตีไป82 damage ใส่ศัตรู1ตัวมีมันก็จะทำ damage เพิ่มอีก 70% ถ้าไม่มีใครอยู่ก็จะทำ damage 2ครั้งนะครับก็ตีง่ายๆก็คือ150 damage แต่ถ้าศัตรูมี2ตัวก็จะเด้งไปโดนอีกตัวหนึ่งหรืออาจจะเด้งโดนตัวเดิมก็ได้อันนี้มันดีนะครับกรณีที่เราตีตัวเดียวเนี่ยมอนเหลือตัวเดียวเราจะตี2ครั้งมอนเหลือ2ตัวเราจะเฉลี่ย damage ผมว่าดีแอบตีหมู่ด้วยอันนี้ก็เช่นกันครับผมแล้วก็ถ้าพุ่งชนของเขานะครับทำให้ลดพลังป้องกันลงมาด้วย work นะครับผมเช่นกันเลยอันนี้ตีแล้วเด้งนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะตีแล้วลดพลังโจมตีลงมา2ตัวเนี้ย OP มากอยู่ใน tier S ที่เก่งมากๆเลยครับผมหน้าปั้นสัสๆหน้าปั้นสัสๆโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม มาเรายังเหลือตั๋วอัญเชิญอีก7ใบครับ ใจก็อยากเปิดช็อปในอีเวนต์นะขาดอีกแค่30ครั้งเองแต่ผมบอกเลยว่าพี่ๆหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าให้มาเปิดแบบพรีเมียมดีกว่านะครับผมขอบคุณที่แนะนำนะครับผมบอกเลยว่าอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอยากจะ add เพื่อนอะไรก็บอกได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดาวน์โหลดลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมไป ทีเผลอจังหวะขายจังหวะขายมาดีครับผมส่งพลังขึ้นไปแสงสีทองแดงม่วงผสมสายฟ้ามันต้องมาแล้ว โอ้ยิงตรงสู่ต่างจังหวัด นี่ไงตัวแรกไม่อยู่ในโผที่ผมต้องการ ต่อมา โอ้โห สายเวทครับแต่ไม่ใช่ตัวนี้ที่เราต้องการ ต้นไม้บูมเบอร์โอ้โหฟุตไฟไม่ได้ใช้ครับผม ต่อมา ธาตุน้ำ เฮ้ โอเค ไม่ได้ใช้ครับ สุดท้ายเครื่องจักร ครับ โอ้ยบูมเบอร์โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่สำหรับบูมเบอร์ โอ้โห ตอนนี้คือมี2 way มี2 way การันตีช็อปช็อปเราได้แน่นอนครั้งละ60 60 60เราได้แน่นอนการันตีช็อปช็อปเดี๋ยวลองนับแป๊บนะแล้วขาด30ครั้งเราต้องเปิดทั้งหมดครั้งละ5 5 25 6 30ต้องเปิด6ครั้งเพราะฉะนั้นจะรวมเป็นเพชรครั้งละ600 6 5 25 6 6 30ไม่น่าจะใช่6 5 30 6 6 36ไม่น่าจะใช่6 5 30โอถูกต้องแล้วนะครับเราจะขาดทั้งหมด300เพชรเอง เราจะขาดแค่300เพชรเองทุกคนซึ่งจริงๆก็ถ้าเราเสร็จ quest อุ้ยนี่ไง โบะเขาให้โอ้โหก็ยังขาดอยู่ ผมได้กุญแจมาเยอะเลยครับ คือรางวัลในการตั้งตัวนี้มันเยอะมากๆเรานี้เราขาดอีกแค่80เพชรเว้ยจากการันตีช็อปช็อปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันต่างกันยังไงคืออันเนี้ยมันจะได้กุญแจแสงมืดเว้ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแต่อันนี้เป็นการันตีช็อปช็อปก็ไม่ค่อยได้ใช้ปะช็อปช็อปอะลุยแสงมืดเลยละกันวัดดวงไปเลยเปิดแบบทิ้งขว้างสุรุ่ยสุร่ายตามภาษาคนมีเงิน เอาหน่อยเว้ย โอเค เดจาวู ช็อต HD โอเค ซิล ธาตุน้ำไปกันต่อ แวนเซล ไปกันต่อโอ้โหได้เยอะมากได้เยอะมากปลดมาเยอะมากเฮ้ยม่วง ม่วงม่วงแสงม่วงแสงเฮ้ย สปอตไลท์ผมว่าตัวนี้ดีจัดนะ ผมจำ tier มันไม่ได้ว่ะขออนุญาตอ่านหน่อยนะ มี skill ผู้นำด้วยนะครับ def ของตนเพิ่มขึ้น10ในการต่อสู้นอกจากนี้หาก HP ของตนมีมากกว่า80ขึ้นไปจบ turn จะสะท้อนโอ้โหผมว่าน่าจะได้อยู่นะตัวเนี้ย เฮ้ยผมว่าตัวนี้น่าจะมาอยู่นะอันนี้แหละข้อดีของการสุ่มตู้นี้ครับคือมันมีโอกาสได้แสงมืดนะครับนี่แหละคือข้อดีไป ลุยกันต่อ ไฟ เสาหลักแห่งเพลิง ต่อมา หุ่นยนต์ เอ้ยได้อยู่นะบูมเมอร์ เสาหลักแห่งไฟ โอ้โหเต็มไปแล้วอ่ะเอ้ยพอดีเลยคาบูม ผมปลดล็อกครับเต็มพอดีเลยครับผมสวยงามนะถือว่ามาดีถือว่ามาดีอันนี้ถือว่ามาดี โอเค มาต่อกันเลยครับผมไป let's go เปิดมันกว่าเดิมนะตั้งแต่เรารู้แบบ skill ตัวละครมารู้สึกว่ามันกว่าเดิม เอ้ยตัวอะไรอ่ะ Super Shot Style Rail ไม่รู้จักครับไอตัวนี้ โหตัวนี้เรามีจะครบแล้ว ต่อไปธาตุน้ำเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถือว่าเยี่ยมครับตัวนี้ถือว่าดีเลยแหละต้องการอยู่ต้องการเยอะครับต้องการเยอะในการปลดล็อก หุ่นยนต์ วาย เอาละยาวๆกันไปเลยม่วงดิน อัญเชิญเจ้า เบะเข้าให้โอ้โหไดโนแรง โอ้โหชอปเปอร์เต็มแล้วครับผม ดินฟ้า ดินธาตุดินไม่ค่อยมีตัวที่แข็งแกร่งโอ้โหเต็มแล้วเหมือนกัน บูมเบอร์ดิวะจะครบอยู่แล้วฮัลโหล โอเค ต่อเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราต้องไปสุ่ม Legendary อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้โหแล้ววันนี้ผมฟาร์มอุปกรณ์มายับเลยครับคือผมฟาร์มอุปกรณ์3ดาวมาเยอะมากเลยตอนนี้คือติดมากเลยผมบอกเลยว่าเกมนี้ตอนนี้คือติดมาก ก็ไม่ได้ stream อะครับวันนี้ก็คิดว่าไงติดไม่ติดก็ดูเอาเองนี่ไงโอ้โหล็อกกี้ เฮ้ยม่วง ยังไง เวทม่วงเวทโชว์ให้เขาดูไปเพื่อนโอ้โหอินิกมาครับอันทานเวท คือผมต้องบอกก่อนนะว่าตัวเด็กๆที่มัน stat เต็มแบบเนี้ยแม่งแข็งแกร่งกว่าพวกตัวแบบนี้ครับพวกตัวม่วงตัวเดียวอ่ะตัวเด็กๆแม่งแข็งแกร่งกว่านะแข็งแกร่งกว่านะผมบอกเลยว่าแข็งแกร่งกว่า นั่นน่ะสิ เอ๊ะจดหมาย โอเค ว้าวโอ้โหนี่ได้ครบนะเนี่ยลุงนี่แม่งการันตี ลุงนี่แม่งการันตีดีกว่าปะเนี่ย มาอีก summon ครั้งท้ายครับผม ขออนุญาตไปเลยละกัน แสงมืดมาไหม แสงมืดมาไหมอัญเชิญพรีเมียม แล้ว เอาละส่งผ่านพลังเต็มเปี่ยม ผีดิบ จะเอ๋อุ้ยทำไมมันเหมือนตอนแรกเลยวะ ถ้านับ จะเอ๋เฮ้ยโอเคโอเคโอเค เฮ้ยมาว่ะเฮ้ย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 มาว่ะเวทสีทองอย่าบอกนะว่าตัวธนูโอ้ ไม่แย่นะไม่แย่นะครับได้ใช้ตัว tier ดีอยู่แต่เฮ้ยคือเวทมาขนาดเนี้ย แม่งเอ้ยทองมาจนได้ครับทองแตก โอ้โห คือไม่แย่ครับไม่แย่บอกเลยว่าไม่แย่แต่ คือตำแหน่งเราดันครบแล้วอะดิเข้าใจปะ เอาไงล่ะทีนี้ยังไงใจผมก็ไปทาง Buckshot ครับผมมาเดี๋ยวเราคัดสรรเรื่อยๆจนกว่าจะได้ Buckshot กันเลยแล้วกันโอ้โห ผมว่าคลิปแม่งเปิดยาวเลยเนี่ย ไป let's go อัญเชิญบ๊อบ โอ้โห ถ้าไม่ได้มานี่มีร้องอยู่นะถ้าไม่ได้มานี่มีร้องอยู่นะต่อไป อัพ โอ้ม่วง2ทอง1แต่ตัวนี้ไม่ค่อยเฟี้ยวอันนี้เก่งอยู่นะอันนี้เก่งอยู่ ไป เหลือแค่27ครั้งครับผม โอ้ ไม่ดี ต่อเลยแล้วกัน ฮับยัง ฮับ อุ้ย เชี่ยตัวนี้แหละที่ผมบอก Attack บวก15คลีคอนบวก มีท่าใบครับแต่ว่าบัคช็อตของเรา number one ว่ะ ไม่ผมจะศรัทธาในบัคช็อตไป โอ้โหตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ถือว่าเก่งเหมือนกันนะโอ้โหแต่ว่า ใจเราอยู่กับบัคช็อตอะเพื่อนอุ้ยหุ่นยนต์อะไรวะเนี่ย ดูตลกดีว่ะ โทรบอทตัวนี้ผมไม่ได้ศึกษามาครับผมไปต่อเลยแล้วกัน เฮ้ยแปลกๆแล้วได้ซ้ำ3ครั้งแล้วครับตัวนี้ เชื่อเราจะไม่ได้บัคช็อตจริงดิเอ้ยตัวนี้ก็ได้ซ้ำ ครับโอ้อีกหนึ่งตัวครับผมเอมเบอร์ อีกหนึ่งตัวแนะนำ คลาส A เชื่อเดี๋ยว10ครั้งเราต้องมาคิดกันใหม่แล้วถ้าเราไม่ได้บัคช็อตโอ้ยนี่คลาส S ครับผมสายระเบิดคลาส S จะหลายใจว่ะแต่คือตัวนี้กับบัคช็อตครับที่ผมเล็งไว้อะ แต่ใจผมอยู่ที่บัคช็อตว่ะเดี๋ยว10 โลหลังเราค่อยมาตัดสินใจอีกทีนึงแล้วกันไป3ทีแล้ว ต่อไป3ทีแล้วต่อไป3ทีแล้ว เอ้ย3ทีแล้วอ่ะมันออกบ่อยๆจังอ่ะ เฮ้ย แย่ละ เฮ้ย ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะฟื้นฟูพลังชีวิตครับสายแท้ง ผมไม่ได้ศึกษามาด้วยตัวนี้ เอ้ยอันนี้อยู่คลาส A ครับไอ้เช็ดเป็ด เฮ้ย เอ้ย ว่าไงอ่ะ10ครั้งแล้วอ่ะอย่างน้อยตัวนี้ก็เก่งมากนะ เอา5ครั้งแล้วกัน5ครั้งเดี๋ยวเราคิดดูอีกทีแล้วกัน โห ถ้าเสี่ยงมาได้ตัวห่วยคือน้ำตาแตกเลยนะ ไป ฉันรอนายอยู่ เฉยอย่าให้ผมผิดหวังเพื่อน เจ ไป ฮับ อ๋อมาบ่อยจัด เหมือนอยากให้แบบ ผมสมยอมมันอะฮับอุ้ย7ครั้งแล้ว เหลือแค่7ครั้งครับ เฮ้ยผมว่าผมเลือกมากไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ยตัวกากไอ้นี่กาก ผมว่าผมเลือกมากไม่ได้แล้วว่ะ แปลกๆแล้วมีกลิ่นแล้วเริ่มมีกลิ่นแล้ว เฮ้ย เหลือแค่5ครั้ง ขวานเอฟเฟกต์มันดิ เอฟเฟกต์ผู้นำหากพรรคพวกในทีม1ตัวถูกโจมตีติด critical จะมีโอกาส 50% ติดพิษโอ้โห มันกากไปหน่อยวะ หลบหลีกคือมันไปทางพลิ้วอะ โซโล่เกินไปเพื่อน ขอเถอะว่ะย้ายกูแป้วเพื่อน ย้ายกูแป้วขอดูฉากนี่เผื่อมันจะมาเผื่อมันรอให้ผมดูฉากอยู่ครับ เวททอง เวทสีม่วงม่วงทองทอง มาที่ ผีดิบไม่ใช่ ไม่เอาผีดิบฮานิวาวโอเคฟิสต้าอย่างที่ผมคิดเลย เฮ้ย โอ้โหมันเป็นไฟอะ ไฟไม่ใช่อย่างดีก็ไอตัวหุ่นยนต์นะถ้าไอตัวหุ่นยนต์เราเอาก็ได้นะ อุ้ยเอาไงดีอะเชี่ย เอาไงดีวะทุกคนหมาเลยนะแค่อีกแค่4 ครั้งอะเชี่ยวัดใจเกินผมว่านะ ระดับเรามันต้องไปต่อว่ะมันต้องเอาให้สุดว่ะสุดปลายทาง ใจแลกใจ ไป ใจแลกใจไปเลย จะมาอ้อแอออกแอก ออกแอกไม่ได้กูก็เติม แต่โยมไม่ได้ก็เติมไปเลยมันจะสักกี่บาทวะใช่ไหม อย่าไปทำแบบเหยาะแยะเหยาะแยะครับผม ภาวะผู้นำอ่ะมันต้องของจริงไอ้น้องเข้าใจอะน้องชายสหายรักมันต้องของจริงเว้ย เวททอง มาหาพี่เถอะไอ้น้องใจแลกใจ ยังไงเล่าไอ้สัตว์ กูบอกแล้วเกือบแล้วเชียว โธ่เอ้ยยืนยันอย่างไว นี่ไงใจแลกใจบอกแล้วว่าใจแลกใจเอาไปเลย5 ดาว ให้คะแนนไปเลยจัดไปน้องชาย เนี่ยเทพเจ้ากระชาราชาตู้เลดเป็นไงโอ้โหนี่มาแล้ว น้องพี่ ก็จัดไปเลยละกันจะได้เป็นการเสียเวลา โบ๊ะเอาให้ ทำของไว้รอแล้วอะทำของไว้รอแล้วอะมา damage 3 ดาวนะครับเดี๋ยวดู damage 3 ดาวก่อนนะอัตรา cri 2ไปผมใส่ โบ้งเขาให้โหแล้วใส่ธนูได้2 อันด้วยครับ แรงจัดอะแรงจัดประหลัดบอกอะ นี่ไง damage cri โบ๊ะเข้าไปชุดเกราะ2 ตัวด้วยอัตรา cri 3% น่าสนใจให้มันตรงสายจัดแล้วจัดให้มันเน้นจัดแล้วจัดให้มันเน้นไอ้น้องแล้วก็บวกอุปกรณ์ไปด้วยเลยละกัน โบ๊ะเขาให้บวกรัวๆดี ยาวไป ดี ใส่ไปโหหกขึ้นยากจัง สวย57 เปอร์อย่าให้พี่เสียหลักไอ้น้องดี ถูกต้อง มาดิ บวก9มาดิยิงให้หน้ายู่สลูกิ้ง เดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพามาเคลียร์ทั้งหมดเลยนะครับใน stage แรกแล้วก็จะเอาตัวดีๆมารีวิวอีกนะครับผมรับรองว่าผ่านด่านได้ดีแน่นอนนะครับแล้วก็ฟาร์มไวแน่นอนนะครับหลายๆตัวที่ผมจับมาแนะนำนะครับวันนี้ก็โอ้โหผมนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับสุดท้ายก็มานะครับผมนี่มันราชาตู้ rate จริงๆเลยว่ะ ผมชอบมากเลยนะเกมแนวนี้เพราะว่าติดอ่ะเพราะว่ามันได้สุ่มกาชามันฟาร์มเพชรเพลินนะครับเนี่ยมาอีกแล้วเห็นไหมภารกิจเนี่ยเห็นนะเราก็รับอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวแจกเพชรอีกแล้ว มันฟาร์มเพลินนะพอมันฟาร์มเพชรเพลินเราก็ไปเปิดอีกแล้วก็มันก็อัพตัวของเราไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวดูดิ อันนี้คือเอาไว้อัพของนะเอาไว้ตีบวกของนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองเล่นนะครับผมหรือแบบชื่นชอบสไตล์เดียวกับผมผมว่ามีหลายๆคนในช่องผมอะชอบเล่นสไตล์เดียวกับผมแน่นอนนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วมาเล่นกันนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยเจอกันครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อๆไปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ เจอกัน